สวัสดีครับทุกคน ขณะนี้เบียร์ยืนอยู่ที่หน้าโบสถ์ฟรังซิสเซเวียร์สามเสนนะครับ และกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับชวนไปโบสถ์เฮ้ หลังจากเราเคยทำไว้ครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ไม่ได้เคยทำอีกเลยนะฮะวันนี้กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากวันนี้นะครับเป็นวันสำคัญวันหนึ่งทางศาสนาคริสต์นะครับ เบียร์เชื่อว่าคนไทยส่วนมากเรารู้จักคริสต์มาสเนาะรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะฮะเพราะว่าเรารู้ว่าคริสต์มาสเนี่ยเป็นวันที่พระเยซูเนี่ย บังเกิดมาในโลกนี้นะครับแล้วเราก็เฉลิมฉลองกันมีต้นคริสต์มาสมีอะไรต่างๆนะฮะแต่ว่าคนไทยส่วนมากเนี่ยน่าจะไม่รู้จักวันนี้กันเท่าไหร่นะครับเป็นวันที่ชาวคริสต์ทั่วโลกนะครับ จะใช้คำว่าเฉลิมฉลองดีไหมมันเป็นการเฉลิมฉลองแหละแต่เป็นการเฉลิมฉลองแบบเศร้าๆนะครับ เราเรียกวันนี้ว่าวัน Good Friday นะฮะหรือว่าวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าถ้าเป็นชาวโปรเตสแตนต์เนี่ยก็จะเรียกว่าวันศุกร์ประเสริฐเนาะวันนี้เป็นวันที่ชาวคริสต์ทั่วทั้งโลกนะฮะระลึกถึงวันที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนครับ เดี๋ยววันนี้เบียร์จะพาไปดูถึง2โบสถ์เลยนะที่แรกก็คือที่นี่นะครับซึ่งไม่ใช่เป้าหมายหลักของเราเนาะแต่ว่าอยากไหนๆมาแล้วก็จะพามาเยี่ยมชมด้วยนิดหนึ่งเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่วัดคอนเซปชัญซึ่งที่นั่นจะเป็นเป้าหมายหลักของเราวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์สามเสนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเป็นวัดที่เก่ามากนะฮะ เป็นวัดที่เก่าน่าจะเป็นลำดับต้นๆของกรุงเทพมหานครเลยนะครับวัดนี้ถูกสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3นะครับด้วย เงินที่ในหลวงรัชกาลที่3เนี่ยทรงพระราชทานให้สำหรับชาวเวียดนามเนาะที่เขาหนีสงครามและอพยพเข้าไปอยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ได้มีการก่อสร้างโบสถ์ขึ้นโดยที่โบสถ์หลังที่เราเห็นปัจจุบันข้างหลังเบียร์เนี่ยนะครับถูกสร้างตั้งแต่ปี 2400 นะหรือว่ามีอายุ100 กว่าปีแล้วนะครับภายในมีสถาปัตยกรรมที่ค่อนข้างดูแปลกตานะเหมือนจะฝรั่งแต่พอเข้าไปข้างในเราจะเห็นตัวหนังสือจีนเต็มไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูข้างใน แล้วก็ในเมื่อเรามาถึงวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียนะฮะซึ่งรูปท่านอยู่ข้างหลังเนี่ยตรงประตูทางเข้านะฮะอาจจะไม่ชัดเนาะแดดมันแรง ทีนี้เรามารู้จักท่านกันนิดนึงฮะนักบุญฟรังซิสเซเวียคือใครนะครับท่านเกิดตั้งแต่ปี คริสต์ศักราชประมาณ 1506 นะฮะโดยที่ท่านเกิดที่ประเทศสเปน แล้วก็ท่านก็เข้าบวชเนาะเป็นบาทหลวงนะครับกับคณะเยซูอิตนะครับแล้วก็ท่านก็ได้รับการแต่งตั้งจากพระสันตะปาปานะครับ ให้ทำหน้าที่เป็นมิชชันนารีมาประกาศศาสนาในทวีปเอเชียนะฮะโดยที่ท่านเนี่ยได้รับฉายาเลยนะครับว่าเป็นผู้ประกาศที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับศาสนาคาทอลิกนะฮะ โดยที่ท่านเนี่ยก็ไปประกาศทั้งอินเดียไปประกาศทั้งที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยท่านก็พยายามไปประกาศที่จีนนะครับ เพื่อที่จะให้คนได้รู้จักพระเยซูคริสต์นะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยก่อนที่ท่านจะได้เข้าจีนเนี่ยท่านก็ไปเสียชีวิตก่อนนะครับที่มาเก๊านะฮะในปี 1552 นะครับ แล้วก็ ท่านได้รับการแต่งตั้งนะฮะให้เป็นนักบุญนะครับตั้งแต่ปี 1622 เป็นต้นมานะครับ โดยที่ว่าง่ายๆเลยแหละ ศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกในทวีปเอเชียส่วนมากเลยเนี่ยก็ได้รับ อิทธิพลนะครับของการประกาศของท่านนักบุญฟรังซิสเซเวียร์นั่นเองนะครับ อาจจะมี flare ข้างหลังเยอะไปหน่อยนะ เพราะว่าถ่ายย้อนแสงนะฮะนี่คือรูปพระโตนะครับ หรือว่าที่ชาวคริสต์นะฮะเรียกกันนะแต่หรือว่าจริงๆเป็นรูปพระเยซูนะฮะทรงรักษาชายตาบอดตามเรื่องราวในพระคัมภีร์ไบเบิลเนาะรูปนี้นะฮะถูกรัชกาลที่5เนี่ยทรงนำเข้ามาจากประเทศอิตาลีนะครับโดยพระองค์ไปเห็นด้วยพระองค์เองเนาะแล้วก็มีความรู้สึกประทับใจในรูปนี้นะฮะก็เลย นำเข้ามาตั้งแต่ปีอะไรนะ2440ฮะนี่แอบอ่านป้ายข้างหลังก่อน รูปนี้เนี่ยก็เอาเข้ามาแล้วก็ตอนแรกเนี่ยไม่ได้มาอยู่ที่นี่นะ ก็ไปประทับอยู่ที่สวนอัมพรก่อนนะครับ ไปอยู่ที่จักรีมหาปราสาทมาด้วย แล้วก็มาอยู่ที่สวนอัมพรนะครับ และก็ปัจจุบันก็คือนำมาตั้งไว้ที่หน้าวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์สามเสนนะครับนี่ โดย ตัวรูปพระโตเนี่ยนะครับ ขึ้นชื่อเรื่องของ การที่คนมาอธิษฐานนะครับ แล้วก็ได้รับการรักษาให้หายนะครับ หายป่วยนะครับ เป็นอย่างมากนะฮะแล้วก็มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวคริสต์นะฮะชาวคาทอลิกนะครับให้ความเคารพนับถือรูปนี้กันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับก็ถ้าใครอยากจะมาเห็นด้วยตา หรืออยากจะมาวอนขอองค์พระเยซูคริสต์ให้ต้องรักษาก็เชิญได้นะฮะที่วัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์สามเสน และขณะนี้นะฮะเบียร์ได้เดินทะลุจากวัด นักบุญฟรังซิสเซเวียร์สามเสนนะฮะมาถึงที่วัดคอนเซปชัญแห่งพระแม่เจ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับและด้านหลังนะครับตอนนี้ก็คือเขากำลังมีการเตรียมสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืนนี้นะฮะซึ่งเขาเรียกว่าพิธีถอดพระนะครับก็คือการอัญเชิญรูปจำลองพระศพของพระเยซูนะครับลงจากไม้กางเขนเนาะเดี๋ยว รอ1 ทุ่มนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการถอดพระที่วัดคอนเซปชันนะฮะซึ่งเป็นพิธีกรรมเก่าแก่นะครับสืบทอดกันมานานมากจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูพื้นที่ภายในวัดคอนเซปชันกันก่อนครับ เรามารู้จักวัดคอนเซปชันกันนิดนึงนะฮะวัดคอนเซปชันเนี่ยสร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยทีเดียวนะฮะโดยที่พระนารายณ์นะครับได้พระราชทานที่ดินตรงนี้ให้นะครับโดยที่ตอนนั้นเนี่ยสร้างแต่ปี 2200 นะครับโหโคตรจะเก่าไม่รู้จะเรียกเก่ายังไงนะครับโดยที่พอในยุคกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะฮะก็คือ มีชาวเขมรนะครับแล้วก็ชาวโปรตุเกสเนี่ยเข้ามาอยู่ในบริเวณนี้นะครับเยอะนะครับแล้วก็เลยได้สร้างเป็นโบสถ์คอนเซปชันขึ้นมาเป็นจริงเป็นจังอย่างที่เห็นนะฮะปัจจุบันนะฮะตัววัดคอนเซปชันเนี่ยมีอายุถึง 350 ปีนะครับแล้วก็พื้นที่บริเวณทั้งวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์สามเสนแล้วก็ที่วัดคอนเซปชันเนี่ยนะก็ถือเป็นหนึ่งชุมชนคาทอลิกที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร หลายคนอาจจะอยากรู้นะฮะว่า Conception แปลว่าอะไร concept หรอหรืออะไรไหนอธิบายซินะฮะว่า Conception เนี่ยจริงๆสามารถที่จะแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าชื่อวัดแม่พระปฏิสนธินิรมนนะครับหลายคนบอกอ๋ออะไรเนี่ยนิรมนคืออะไรว่ากันง่ายๆเลยนะฮะมันเป็นชื่อที่เรากำลังอธิบายว่าการเกิดมาของพระนางมารีเนี่ยเกิดมาในความบริสุทธิ์นะครับปราศจากบาปเพื่อที่จะเป็นภาชนะรองรับหรือว่าง่ายเพื่อจะท้องตั้งท้องพระเยซูคริสต์ ซึ่งเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับนั่นเองดังนั้นเนี่ยพระนางจึงจะต้องบริสุทธิ์เพื่อจะรองรับพระเจ้าผู้บริสุทธิ์เข้ามาในท้องเนาะแล้วก็คลอด พระเยซูคริสต์ออกมานะครับนี่ก็คือชื่อที่เป็นความหมายของคำว่า conception แห่งพระแม่เจ้าหรือก็คือ แม่พระผู้เกิดมาอย่างนิรมนจะเรียกง่ายๆว่าเธอผู้ไม่มีมลทินมัวหมอง ทีนี้เดี๋ยวกิจกรรมที่เราจะได้พบกันในวันนี้นะฮะก็จะมี 2 กิจกรรมนะครับเดี๋ยว 6 โมงเย็นนะฮะภายในตัวโบสถ์นะฮะเขาจะมีพิธีนมัสการกางเขนนะครับก็คือเป็นการระลึกถึงพระเยซูคริสต์ได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเนาะพิธีก็จะยาวประมาณสัก 1 ชั่วโมงนะครับและ 1 ทุ่มนะฮะก็คือบริเวณด้านหน้าเบียร์การถอดรูปพระเยซูคริสต์นะฮะลงจากไม้กางเขนใหญ่แล้วก็เขาก็จะนำรูปนี้นะครับขึ้นบุษบกนะฮะไปแห่นะครับโดยที่จะแห่รอบวัดนะฮะซึ่งเป็นครั้งแรกของเบียร์เหมือนกันนะฮะที่ได้มีโอกาสที่จะมาดูพิธีจริงนะครับก็แอบตื่นเต้นแล้วก็อยากเห็นมากนะเพราะพิธีนี้เขาสืบทอดกันมาสำหรับชุมชนตรงนี้หลายสิบหลายดีไม่ดีเป็นร้อยปีแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังนะครับว่าตรงเนี้ย ระหว่างวัดคอนเซปชัญแล้วก็วัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์สามเสนเนี่ยนะเป็นชุมชนคาทอลิกที่ใหญ่มากแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะฮะตรงนี้ก็ชื่อทั้งหมดก็จะเป็นชื่อคอนเซปชัญนะฮะแล้วก็ ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ละแวกนี้ทั้งหมดนะฮะก็จะเป็นชาวคาทอลิกเป็นส่วนมากเลยนะครับ
ของพระเยซูเจ้าจึงเป็นจริงตามที่ตรัสไว้ล่วงหน้าว่า พระองค์จะต้องสิ้นพระชนม์อย่างไร
ไม้กางเขน ที่พระผู้ไถ่โลก ได้แขวนอยู่
ศักดิ์สิทธิ์ผ่องใส เพื่อให้ชีวิต ของเราอยู่รอดปลอดภัย มุ่งสู่จุดหมาย ราชัยที่เธอถาวร นี่คือชีวิตของคริสเตียน โปรดตามราชี ประสิทธิ์ประสาทพร เพื่อดับวิญญาณสุขีนิรันดร
กรุงเยรูซาเล็ม ได้ฉีกออกจากกัน ยอเซฟ ชาวอาริมาเทอา ได้ไปขอรับพระศพ
ให้ ข้าพเจ้าแจ้ง ที่พอ ดี
ให้ ข้าพเจ้าพ้นภัย ข้าพเจ้า พระคุณของข้าพเจ้า
หลังจากที่เราได้เห็นพิธีทั้งหมดไปนะครับ หลายคนอาจจะยังงงๆอยู่ว่าแล้ววันศุกร์ประเสริฐเนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับสำหรับคริสตชนเรานะฮะคริสเตียนเรานะครับ เราเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ไม่ใช่เพราะว่าพระองค์ทำอะไรผิด แต่เพราะพระองค์ทรงรับความผิดบาปของเรานะครับ พระองค์จึงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่ความบาปของเรา แล้วความตายและพระโลหิตของพระองค์ที่เป็นค่าไถ่นั้นนะฮะได้หลั่งออกเพื่อจะจ่ายราคาความบาป ทั้งหมดของเรานะครับ เมื่อเราเชื่อวางใจในพระองค์นะครับ ว่าพระองค์ได้สิ้นพระชนม์เพื่อเรา และอีก 3 วันหรือวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ พระองค์ก็จะกลับเป็นขึ้นจากความตายนะครับสำหรับคริสตชนเราความตายที่เห็นจึงไม่ใช่สิ่งน่ากลัว เพราะเรามีความหวังในการฟื้นคืนชีพขึ้นจากตายนะครับ และเราเชื่อว่าในวันสุดท้าย พระองค์จะทรงเสด็จกลับมา เพื่อพิพากษาทั้งคนเป็นและคนตาย แล้วพระองค์จะรับเราไปอยู่ในเมืองสวรรค์นะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับหลายคนที่ยังไม่มีโอกาสรู้จักกับพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเบียอยากจะใช้โอกาสนี้นะครับในการเชิญชวนทุกท่านลองมาโบสถ์ครับ และมาทำความรู้จักกับพระเยซูผู้ที่รักท่านมากมายนะครับ รักท่านจนกระทั่งยอมเสียสละพระชนชีพของพระองค์เองเพื่อจะจ่ายเป็นค่าไถ่ความผิดบาปของเรา และเป็นเครื่องการันตีเป็นสัญญา เป็นการรับประกันว่าชีวิตของเราจะถูกบันทึกไว้ในสวรรค์ นี่คือสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำบนไม้กางเขน เพื่ออภัยความบาปของเรา และเพื่อสำแดงความรักของพระเจ้านะครับให้กับเรา เป็นเรื่องน่าดีแค่ไหนฮะที่เรามีพระเจ้าผู้ที่ยอมประสูติมาเป็นมนุษย์เข้าใจเราอย่างแท้จริง และยอมจ่ายราคาความบาปทุกอย่าง และก็การันตีว่าเราเป็นที่รักอย่างถึงที่สุดของพระองค์ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ